นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะ ที่โค้ชใช้แล้วมันเห็นผล ก็เลยมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็ลองไปใช้ดูว่ามัน match หรือเหมาะกับคุณหรือเปล่านะ แต่โค้ชจะย่นย่อเอาแบบเข้าใจง่ายนะคะ มาให้พวกคุณเข้าใจได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าโค้ชเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะคะจบม.6 เพียงแต่ว่าเป็นคนที่ดิ้นรนนะที่จะพัฒนาตัวเองให้เราแบบสำเร็จแบบก้าวกระโดดอะเรารู้ว่ามันต้องมีทางลัดแน่ๆแต่วันนี้เราเจอแล้วนะคะโค้ชก็เลยอยากมาแบ่งปันทุกคนให้แบบสำเร็จเร็วๆนะคะ เหมือนที่โค้ชเป็นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องเป็นตำนานของครอบครัวคุณ คุณต้องเป็นตำนานของลูกคุณ คุณต้องเป็นตำนานของ สามีหรือภรรยาคุณ คุณต้องเป็นตำนานของครอบครัวคุณคุณต้องเป็นตำนานของใครหลาย ๆ คนของนักเรียนของใครหลาย ๆ คนที่เขารักแล้วก็ติดตามคุณนะคะตำนานในที่นี้อาจจะไม่ใช่ยิ่งใหญ่ในใจของคนมากมายนะคะ แต่เพียงยิ่งใหญ่แม้แต่เพียงสักคนเดียวคุณก็ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่พึ่งค่ะสวยอีกแล้วใช่ไหมคะสวยทุกวันเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่รัตวันนะคะ มา มา เดี๋ยวนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออีก1 นาทีขออีก1 นาทีนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะเริ่มแล้วนะ รีบตามเพื่อนเร็วค่ะ ใครที่กำลังนะ เอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ ไม่รู้จะทำยังไงดี จะเริ่มตรงไหนดีนะ วันนี้นะคะ เริ่มต้นที่การตั้งเป้าหมายเลย แป๊บนึงนะคะ มา <laughs> เราเริ่มกันเถอะ โอเคไหม โอเคไหม กับ3เทคนิคพิชิตเป้าหมายโดยใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ รอฟังนะคะพี่พึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอลีลาแป๊บหนึ่งนะ วันนี้นะคะ คุณเคยเห็นไหมคะว่าวันนี้ นักธนู นักยิงธนู หรือคนที่เป็นนักแม่นปืนเนี่ย มีสักครั้งไหมคะ ที่เขา ยิงไปมั่วๆซั่วๆโดยที่ไม่ได้ดูที่เป้าก่อน ไม่มี ถูกต้องไหมคะ สวัสดีค่ะ น้องหมู สวัสดีค่ะ คุณปุ๊กกี้นะคะ วันนี้นะคะ ไม่มีสักครั้งเลยนะคะ ที่เขาจะไม่ตั้งเป้าก่อน จริงไหมไทเกอร์วูดก็เหมือนกันนะคะ วันนี้ถ้าไม่มีหลุมจะตีกอล์ฟยังไงคะ ฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันล้วนแต่ว่าเราเนี่ยต้องตั้งเป้าก่อนเสมอ ก่อนที่เราจะออกสตาร์ททำในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณต้องตั้งเป้าก่อนเสมอ เข้าใจใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่มิ้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอมออสเตรเลีย สีผมใหม่ใช้ได้มากค่ะขอบคุณมากค่ะ มานะโค้ชกำลังจะเริ่มเนื้อหาพอดีกำลังจะเกริ่นก่อนนะคะว่าวันนี้นะไม่ว่าอาชีพใดๆก็ตามนะคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนเสมอนะเมื่อเป้าหมายมาแล้วคุณจะมองหานะว่าเราจะทำแบบไหนนะมันถึงจะสำเร็จนะแต่วันนี้แต่ละคนก็มองหา เขาเรียกว่าระหว่างทางเดินอะไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าเรื่อยๆไม่รีบนะในเป้าหมายที่อยากได้บางคนบอกว่าสัก60ก็แล้วกันค่อยถึง บางคนบอกว่าฉันรีบมากอยากติด speed turbo สปูดสปาร์ตนะคะอันนี้คุณมาถูกที่แล้วนะคะพี่มิงบอกสีผมโค้ชสดใสมาก <laughs> นี่แหละค่ะมาเพื่อพวกเราเลยนะคะสวัสดีจ้าน้องคองจ๋านะกำลังจะเริ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเวลาคุณได้เป้าหมายแล้วเนี่ยต้องการให้มันไปเร็วแบบนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณจะเดินตามสิ่งที่คนอื่นเขาบอกคุณมามันก็จะเป็นการเดินที่แบบไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าคุณมีความสามารถหน่อยคุณก็อาจจะวิ่งบ้างเดินบ้างแต่วันนี้สิ่งที่โค้ชจะมาบอกคุณนะคือการตั้งเป้าหมายนะคะโดยการใช้กฎของแรงดึงดูดซึ่งจะรวดเร็วสปื๊ดสปาร์ตสปูดสปื๊ดมากเลยนะคะเพราะเป็นอะไรที่โค้ชเนี่ยก็ใช้เองทุกคนได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมคะ ได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมเพราะว่ามันมีเสียงรอบข้างเยอะชัดไหมคะเดี๋ยวโค้ชจะได้เริ่ม ชัดไหมชัดไหมขอเช็คอีกทีหนึ่งชัดไหมคะ สวัสดีค่ะคุณอาย ปิดบังไร้สาระ <laughs> ใช่ไหมคะ มา นะคะตอนนี้ฝากกดแชร์ก่อนนะคะได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมคะโอเคคุณนัตตี้บอกชัดค่ะโอเคงั้นโค้ชจะเริ่มเลยนะคะเมื่อวันนี้นะคะคุณรู้แล้วว่าปลายทางหรือเป้าหมายที่คุณอยากได้เนี่ยในปีเนี้ยปี60เนี้ยเอาระยะ3เดือนนี้ก่อนให้คุณตั้งเป้าระยะสั้นก่อนนะคะชัดค่ะขอบคุณมากทุกคนคุณบอลบอกชัดค่ะนะคะโอเคเยี่ยมเลยชัดเจนที่เพิ่งบอกนะคะคุณรัตวันบอกชัดค่ะชัดค่ะโค้ชเรียบร้อยสวัสดีค่ะคุณพุทธิพงศ์ โค้ชกำลังจะเริ่มเลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้เป้าหมายแล้วโค้ชแนะนำว่านะคะปี 60 นี้เราตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้แล้วถูกไหมแล้วก็เป้าหมาย 6 เดือนใช่ไหมคะแต่วันนี้สิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณให้คุณทำเป้าหมายระยะสั้นระยะ 3 เดือนก่อน เพื่อคุณจะได้วัดผลว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้ามาเนี้ยมันจะสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมนะคะ ชัดเจนนะคะน้องหมูโอเคมาเราตั้งเป้าหมาย3เดือนเลยอย่างโค้ชยกตัวอย่างแล้วกันอ่ะบางคนนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจบางคนทำงานประจำอยู่สมมติว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะตั้งเป้า3เดือนคุณอยากมีรายได้เท่าไหร่3เดือนเนี้ยคุณอยากได้กำไรจากการทำธุรกิจคุณเท่าไหร่คุณต้องตั้งเป้ามาเลยนะคะเขียนมาเลยค่ะว่าเป้าหมายฉันเนี่ยภายใน3เดือนนี้อยากมีผลกำไร1ล้านบาท10ล้านบาทอันนี้แล้วแต่คุณหรือคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะทำงานที่รับเงินเดือนอยู่อยากทำรายได้เพิ่มนะคะเขียนเลยค่ะว่าเป้าหมาย3เดือนเนี้ยคุณอยากมีรายได้เพิ่มเท่าไหร่ ขอบคุณคุณพุทธิพงศ์ค่ะสีผมสวยฟุ้งฟิ้งจัง นะคะ คุณเขียนเป้าหมายมาก่อนนะคะเมื่อคุณเขียนเป้าหมายแล้วให้คุณพูดกับตัวเองค่ะโดยใช้ประโยคคำถามว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายภายใน3เดือนเนี้ยที่คุณเขียนไว้อะแบบรวดเร็วนะเมื่อคุณพูดคำนี้ออกมานะคะจิตใต้สำนึกจะทำงานค่ะคำว่าทำอย่างไรเนี่ยมันเป็นประโยคนะคะที่ดึงดูดเรื่องราวที่เขาเรียกว่าคำตอบมาให้คุณ กลับกันค่ะบางคนตั้งเป้าหมายแล้วถามว่าทำไมวะเนี่ยทำไมกูต้องตั้งเป้าขนาดนี้อุ้ยขอโทษนะคะหลุด <laughs> นะคะคุณต้องพูดว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายนั้นโดยรวดเร็วที่สุดนะคะและจิตใต้สำนึกจะทำงานค่ะเชื่อมกับคุณว่าจะหาเหตุผลมา support ให้คุณค่ะว่าทำยังไงคุณถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้รวดเร็วโอเคไหมโอเคไหมคะสิ่งที่คุณต้องทำข้อหนึ่งเลยนะคือคุณต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้น3เดือนนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงหรือมีเป้าหมายยังไงนะคะอยากมีเป้าหมายยังไงบางคนเป้าหมายเปลี่ยนแปลงตัวเองสวยขึ้น up สวยอะไรอย่างนี้เป้าหมายแต่ละคนไม่เท่ากันเป้าหมาย3เดือนบางคนอยากแต่งงานนะคุณตั้งเป้าหมายนะคะแล้วคุณพูดกับตัวเองว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายภายใน3เดือนที่เราตั้งเนี้ยได้โอเคไหม โอเคไหมเสร็จแล้วนะคะโค้ชจะให้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่โค้ชทำนะคะ ครูรุ้งนะได้สอนว่าการทำ dream board มันสำคัญมากๆนะการทำ dream board นะคะมันคือหนึ่งใน เขาเรียกว่า visualization นะคะคือการที่ทำให้เราเห็นภาพแล้วเราจะบางคนเนี่ยนึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือมีเงินเป็นล้านหรือการแต่งงานมันนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะมันนึกภาพไม่ออกเลยฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไปทำ dream board เลยนะคะทำ dream board มาเลยว่าเมื่อ3เดือนเนี่ยคุณได้เป้าหมายสิ่งที่คุณอยากได้คืออะไรบางคนอยากได้บ้านบางคนอยากได้รถบางคนอยากได้เงินนะคะให้คุณทำเป็นรูปภาพออกมาแปะค่ะทุกๆเช้าที่คุณ ตื่นมาให้คุณมองเห็นเลยนะหรือก่อนนอนก่อนคุณจะเคลิ้มหลับไปคุณก็เห็นภาพนั้นนะคะหรือคนที่ค้าขายอยู่อยากค้าขายดีนะคะก็ให้คุณนะคะไปก๊อปรูปที่คนเขาขายของดีๆอ่ะหรือภาพที่เราขายของดีๆเอามาแปะไว้เข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่โค้ชพูด ชัดเจนใช่ไหมคะหรือบางคนอยากมีคู่ครองดีๆนะคะคุณก็ไป search นะรูปที่มันแบบอุ้ยคู่รักแบบฮันนีมูนกันอะไรอย่างเงี้ยคุณไป search แล้วแปะไว้นะบางคนตั้งเป้าจะไปต่างประเทศก็ให้คุณเอารูปต่างประเทศมาแปะไว้ในประเทศที่คุณชอบคุณจะไปที่ไหนบ้างให้คุณ search ไว้เลยนะตั้งเป้าหมายเสร็จคุณทำ dream board นะคะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณอยากได้บางคนตั้งเป้าหมาย3เดือน10ล้านเนี่ยคุณก็ทำเลยค่ะเป็นรูปเงิน นะเป็นรูปเงินเป็นรูปธุรกิจคุณเนี่ยล้อแม็กของคุณเนี่ยคนเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคนแน่นร้านล้อแม็กเราเลยนะคะเราก็ต้องเอาภาพแบบคนมาต่อแถวอะ ให้มาต่อแถวอะแล้วก็เอาเป็นรูปร้านเรามาแปะอยู่ข้างหน้าแล้วคนต่อแถวมาทำร้านเรา มาเข้าร้านเราเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดใช่ไหมคะมันง่ายๆมากเพราะอันเนี้ยเมื่อเราเห็นภาพนะคะภาพเนี้ยมันจะถูกเขาเรียกว่าประทับประทาบค่ะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วมันจะดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาหาเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอันนี้โค้ชให้เคล็ดลับแล้วนะหลังจากที่คุณตั้งเป้า3เดือนคุณถามตัวเองว่าทำอย่างไรเพราะว่าคุณจะได้มีแมปนะคะหรือแผนที่ในการเดินทางไปถึงเป้าหมายนั้น2นะ เทคนิคแบบรวดเร็วอีกข้อหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า 1.2 นะ 1.2 ยังอยู่ในข้อ 1 อยู่นะ 1.2 คือคุณต้องทำ dream board นะคะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายคุณอันเนี้ยสิ่งที่โค้ชชอบทำคือทั้งมือถือและรูปนะโค้ชจะติดเป็นเป้าหมายที่โค้ชจะทำทั้งหมดเลยนะเป้าหมายที่โค้ชอยากได้นะโค้ชจะใส่ไว้ในมือถือในสิ่งที่โค้ชต้องมองเห็นภาพพื้นหลังเราคุยกับคนไหนบ่อยสมมติอันนี้นะคะเป็น เดี๋ยวโค้ชให้ดูแล้วกัน นี่ของโค้ชนะคะ อันนี้แล้วกันให้ดูก่อน นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูของโค้ชนะคะ มันเป็นภาพพักหน้าจอคุณเห็นไหมคะ100 ล้านบาทอันนี้นะคะในK-Bank เนี่ยของโค้ชเนี่ย จะเป็นรูปภาพพื้นหลังจะเป็นรูปของลูกนะคะโค้ชก็จะทำเป้าหมายของโค้ชไว้เห็นไหม100 ล้านบาท เป็นภาพที่เวลาเรากดภาพหน้าจอขึ้นมามันก็จะเห็น แต่ละคนมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะเราเอาเป้าหมายเราเนี่ยให้เราเห็นบ่อยๆยิ่งเห็นบ่อยๆนะและรู้สึกว่า ฉันถึงแน่เลยฉันได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะมันยิ่งรวดเร็วโอเคไหมคะ โอเคไหมคะที่รัก ทันเนาะทันเนาะทันเนาะ นะอย่าลืมนะคะไปเอารูปนะ สิ่งเป้าหมายของคุณที่คุณอยากได้อะเอามาแปะให้เยอะๆๆๆๆในรูปมือถือนะในวอลเปเปอร์นะพยายามค้นหาหลักฐานก่อนนอนนะเป็นภาพที่คุณนะ ที่มันนำไปสู่เป้าหมายคุณไม่อนุญาตนะคะให้ตัวคุณเนี่ยไปดูเรื่องลบๆนะใน feed Facebook หรือ LINE เพราะว่าเดี๋ยวนี้โหข่าวเชิงลบมันมาเยอะมากนะคะเมื่อคุณเสพเรื่องลบอย่างเงี้ยมันทำให้เป้าหมายคุณช้าอันนี้นะโค้ชบอกสำหรับคนที่อยากให้ถึงเป้าหมายเร็วๆแต่ใครที่ไม่รีบนะคะก็ไปตาม step ปกติเรื่อยๆนะค่อยๆใช้กฎแรงดึงดูดนะลองใช้ดูวันละนิดจิตแจ่มใสนะใช้เร็วเห็นผลเร็วเชื่อเร็วเห็นผลเร็วโอเคไหมคะสวัสดีจ้าน้องหญิงยุ้ยเย้ มา นะโค้ชเพิ่งเริ่มเนื้อหาไป1ข้อเอง <laughs> มาโอเคไหมคะ มาหัวข้อที่2นะคะหัวข้อที่2เลยมาเทคนิคที่2แป๊บหนึ่งนะเทคนิคที่2นะคะคือการที่คุณนะสำคัญมากๆเลยนะข้อนี้คือคุณต้องหา mastermind ค่ะ หรือกัลยาณมิตรหรือกลุ่มเพื่อนคุณที่เขาเป็นพลังในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเช่นกัลยาณมิตรที่เป็นพลังบวกด้วยกันเช่นคนในกลุ่มนี้ใช้ได้นะคะไม่ต้องไปบอกเพื่อนร่วมงานคนขี้อิจฉาอะไรเงี้ยไม่เอานะคนดับฝันไม่เอาคนดับฝันที่เวลาเราจะทำอะไรอย่าทำเลยเยอะไปอย่าทำเลยไม่ดีหรอกอย่าทำเลยเบาๆก็พออย่าทำเลยแกทำอะไรไม่สำเร็จหรอกเดี๋ยวสักครู่นะคะ คนแบบเนี้ยอันเนี้ยไม่เรียก mastermind mastermind พูดง่ายๆคือกัลยาณมิตรของคุณน่ะ คุณหากัลยาณมิตรเนี่ยดูโค้ชก็ได้เขาบอกว่านะคะในหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าวันนี้นะคะ1 ใน 5 คนที่เราคบเนี่ยหรือเราติดตามเขาเนี่ย3 ใน 5 เป็นยังไงคุณจะเป็นคนแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะคะคนที่คุณ follow เขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหล้าเมายาสักคุณสักแน่นอน <laughs> ขี้เหล้าเมายาสักนะ ไม่ทำมาหากินนะเราเป็นแบบนั้นเลยแต่ถ้า3 ใน 5 คนที่เราคบเป็นคนทำมาหากินนะเป็นคนที่เป็นแสงสว่างให้กับคนเป็นคนขยันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ 90% เลย โอเคไหมอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้เลยนะคะว่าคุณต้องหา mastermind หรือ คนที่คุณ follow อยู่นะบางคนไป follow ดาราเอาเลิกกันแล้วเหรออย่างนี้นะ <laughs> ชีวิตเราก็จวนเจียนแล้วนะคะอันนั้นนะโอเคไหมหา mastermind นะคะกลุ่มกัลยาณมิตรที่ติดตามโค้ชในนี้ก็ได้ในครอบครัวเราก็ได้คุณนะคะสามารถไป add เพิ่มนะคะครูรุ้งครูบัณฑิตนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของโค้ชเองนะคะก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่สำเร็จแบบง่ายเหมือนกันโอเคไหมคะนัตตี้บอกเยี่ยมเลยโอเคไหมอย่าลืมข้อนี้สำคัญมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะก็คบเพื่อนแบบ พากัน ไปป่วงอะค่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะเพื่อนชวนกินเหล้าเอาชนเพื่อนชนทุกวันเลยนะคะชีวิตไม่ไปไหนเลยนะคะ30 ปีผ่านไปเอ๊ะทำไมกูไม่มีอะไรเลยอุ้ยเสียงซาวแท็กอีกแล้วนะคะ นะฉะนั้นเนี่ยเลือกใหม่นะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตภายในปี 60 นี้เอาแบบ3 เดือนได้ผลลัพธ์ต้องเชื่อสิ่งที่โค้ชบอกคุณนะโอเคไหมวันนี้นะคะถ้าคุณฟังตั้งแต่วันที่ 1 มาจนถึงวันที่ 8 เนี่ยคุณจะรู้วิธีการเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วแต่วันนี้เนี่ยโค้ชจะบอกคุณนะในเทคนิคข้อที่ 3 เลย สวัสดีจ้าเพื่อนกุ้งจ๋า คุณยาวัยนีนะเหมสรามาดบอกว่าคุณนัตตี้ mastermind ผมครับเยี่ยมเลยคบบัณฑิตใช่ค่ะคบคุณบัณฑิตคบโค้ชบัณฑิตคบอาจารย์บัณฑิตเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลยคุณลิสกี้มอไซค์เย่มาช้านิดหน่อยครับกำลังรับตังค์จากลูกค้าครับรับตังค์ทุกวันนู้เย่ คุณเห็นไหมดีใจจังเลยเขาบอกว่าเขารับคุณลิสกี้มอไซค์บอกว่ามาช้านิดหน่อยครับกำลังรับตังค์จากลูกค้าครับรับตังค์ทุกวันครับตั้งแต่ฟังโค้ชมาโอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้ยมีความสุขมีความสุขเห็นไหมเห็นไหม แน่น้องนัตตี้นะเขาแซวกันจะเป็นแฟนกันใช่ไหมคะคุณนัตตี้กับคุณยาไวบอกว่ายาไวก็ mastermind หนูค่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย น้องหมูบอกโอเคเลยค่ะโค้ชนะคะพี่รัตวันบอกบ้านคนโปรดจักรวาลค่ะเยี่ยมเลยค่ะพี่รัตวันขานะ พยายามตามให้ครบครับได้เลยคุณยาไวนีไปตามนะวันที่1ถึงวันที่8เนี่ยโค้ชได้แบ่งปันนะวิธีการเคลียร์จิตหลายๆอย่างนะเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยเปิดรับการฟังได้แบบชัดเจนและเห็นผลนะโค้ชการันตีนะคะว่าคุณอยู่กับโค้ช21 วันชีวิตคุณก้าวกระโดดอย่างแน่นอนเลยนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น 100% นะคะ ข้อที่3นะคะเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณคุยกับจักรวาลคุณมีรูปภาพแล้วคุณหา mastermind แล้ว สิ่งที่คุณต้องรู้อย่างหนึ่งบางคนนะคะเมื่อตั้งเป้าหมายบอกแล้วบอกจักรวาลฉันอยากจะสำเร็จนะเป็นคนที่สวยและรวยมากที่สุดภายใน3 เดือนเนี้ยฉันขอยอดขายฉัน10 ล้านบาท แต่สิ่งที่คุณทำนะคะคือการที่คุณไม่เชื่อใจจักรวาลหมายความว่ายังไงคะเฮ้ย ผ่านไปเดือนนึงแล้ว ยังขายอะไรไม่ได้เลยเนี่ย จริงเหรอวะกฎแรงดึงดูดมีจริงเหรอวะ สิ่งที่คุณคิดแบบนั้นออกมานะคะคุณไม่เชื่อใจในพลังงานจักรวาลที่คนอื่นเขาใช้กันแล้วเห็นผลน่ะคนสำเร็จระดับโลกทุกคนเขารู้กฎของแรงดึงดูดค่ะ คนสำเร็จระดับโลกทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดค่ะคุณไปลองอ่านวิถีชีวิตเขาได้นะคะหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเป็นหลักฐานยืนยันนะคะให้คุณได้รู้ชัดเลยว่าเขาใช้กฎของแรงดึงดูดแล้วสำเร็จกันง่ายดายเพียงแต่เราไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณเขียน dream board แล้วนะคะคุณหา mastermind แล้วคุณต้องเชื่อใจจักรวาลค่ะว่าจักรวาลเนี่ยเขามอบให้คุณอย่างแน่นอนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคุณต้องรู้จักการปล่อยวางค่ะ ตั้งเป้าหมายกับคาดหวังไม่เหมือนกันนะที่รักตั้งเป้าหมายนะกับคาดหวังไม่เหมือนกันบางคนเอามาทับซ้อนนะคะเอ้า แล้วอย่างนี้ จะตั้งเป้าหมายทำไมกับคาดหวังยังไงคืองงนะคะการตั้งเป้าหมายคือการตั้งนะคะเขาเรียกว่า ตั้งให้คุณเนี่ยโฟกัสไปยังเป้าหมายของคุณได้ถูกนะการคาดหวังคือ มันจะได้ไหมวะมันมีความลังเลสงสัยนะความคาดหวังเนี่ยเข้าใจใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณธิดายาภาสวัสดีจ้าน้องก๊อฟจ๋า <laughs> อ๋อแก้ข่าวคุณยาไว้บอกว่าผมเป็นแค่ mastermind ครับผมมีภรรยาแล้วครับโอเคงั้นขอโทษด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าน้องก๊อฟจ๋า สวัสดีจ้าน้องอ้อมจ๋าข้อ3แล้วลูก สวัสดีจ้าน้องแอนอ่ะ เมื่อกี้ต่อนะคุณตั้งเป้าหมายนะคะแล้วคุณเชื่อใจว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่คุณต้องการมาให้เพียงแต่คุณต้องรักษาระดับของความรู้สึกอารมณ์ feeling และความสุขของคุณในทุกๆวันเสมือนคุณได้เป้าหมายนั้นแล้วนะคะเมื่อคุณแสดงอารมณ์แบบนี้เข้ามาแน่นอนนะคะจักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณจักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณตามแรงที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าและความรู้สึกมีความสุขของคุณยิ่งคุณมีความสุขนะคะแล้วคุณเสมือนการเป็นว่าคุณได้เป้ามาแล้วนะคะเหมือนเมื่อกี้นะคะ คุณพี่รัตดาวันนะพี่รัตดาวันบอกว่า3 เดือนนี้มียอดขาย10 ล้านบาทนะคะ พี่รัตดาวันต้องสวมกันเป็นเลยว่าคนที่ได้10 ล้านต้องเดินใหญ่ อารมณ์ feeling เวลาเดินเนี่ยยิ่งนะคะเรา control อารมณ์ความรู้สึกได้นะระยะเวลา3 เดือนนี้มันอาจจะมาเร็วกว่าก็ได้แต่ถ้าเราขึ้นขึ้นลงลงเข้าใจใช่ไหมคะ กด in กด out <laughs> ผีเข้าผีออกนะคะเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวคิดได้เดี๋ยวคิดไม่ได้อาจจะช้าบ้างนะแต่เรายังดึงสตินะอย่างเงี้ยก็ถือว่า50 60 70% นะคุณจะเห็นผลเร็วกับผลลัพธ์นะคะแต่จะช้าเลยนะสำหรับคนที่ เขาเรียกผีเข้าอย่างเดียว <laughs> ghost in ผีไม่ออก <laughs> คือคนที่หงุดหงิดปุ๊ดปี๊ดปุ๊ดป๊าดอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยจะสำเร็จช้านะคะคุณก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมฉันตั้งเป้าแล้วไม่ได้วะทำไมคนอื่นเขาได้ได้ได้กูไม่ได้วะอิจฉาด้วยหนักเลยอย่างนี้ถ้าคุณส่งสัญญาณแบบนี้ออกไป คุณไม่เชื่อใจจักรวาลแปลว่าคุณ cancel ค่ะคุณมิรับค่ะคุณไม่เชื่อใจค่ะวันนี้คุณสยะยิ้มนะโค้ชชอบพูดคำนี้คุณสยะยิ้ม <laughs> ให้อีกคนหนึ่งคุณคิดว่าเขาจะยิ้มให้คุณด้วยความชื่นมื่นไหมคะไม่มีทางค่ะวันนี้นะการที่คุณจะได้รอยยิ้ม เฮ้ยรักเธอว่ะ แบบเต็มชื่นมื่นอย่างเงี้ยคุณก็ต้องชื่นมื่นกับจักรวาลเหมือนกันนะคะคุณไปย้อนดูคลิปโค้ชนะวันที่1ถึงวันที่8นี้นะคะดูบ่อยๆได้เลยพี่ธิดายาภาบอกว่าชอบค่ะชัดเจนฟังเข้าใจง่ายกันเองมากค่ะเยี่ยมเลยใช่เพราะว่าโค้ชเนี่ยก็เป็นคนคือต้องบอกว่าตอนนี้พยายามศึกษาภาษาอังกฤษนะคะจบม.6 นะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าพยายามเรียนรู้นะเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็เข้าใจว่าหลายๆคนนะในประเทศเราอาจจะยังไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษโค้ชพยายามจะแปลให้แบบเป็นไทยที่เข้าใจง่ายนะแบบภาษาบ้านๆแบบกันเองอ่ะ นะคะ เราต้อง control อารมณ์ใช่แล้วค่ะพี่รัตดาวันน้องอ้อมบอก3เดือนนี้ยอดขายทะลุเป้าไปเที่ยวมาลดีฟกับครอบครัว Stone Perfume เยี่ยม ไปด้วยกันจ้านะน้องก็บอกว่าภายใน3เดือนจะมียอดขาย6ล้านบาทและเที่ยวต่างประเทศกับโค้ชสิตาเยี่ยมไปเตรียมบิกินี่เลยนะลูกนะ แล้วที่สำคัญอย่างที่โค้ชบอกนะคะวันนี้แก่นของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะคือการที่คุณต้องรักษาอารมณ์ feeling เสมือนกับคุณได้เป้าหมายที่คุณ ต้องการแล้ว อันนี้เข้าใจง่ายใช่ป่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ ต่อให้คุณเขียนเป้าหมายคุณทำ dream board นะคุณพูดคุยกับ mastermind แต่อารมณ์ feeling คุณมันขุ่นมัว มันไม่ไปนะ เข้าใจใช่ป่ะคือเหมือนคุณทำภาค ทฤษฎีเก่งอะแต่ปฏิบัติไม่ผ่านอะเข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่โค้ชบอกคุณมันคือทางลัดนะอันนี้คือแก่นเลยโค้ชจะบอกให้นะคะถ้าไม่เชื่อต้องไปฟังครูรุ้งนะครูรุ้งเนี่ยสรุปไว้ชัดเจนมากนะคะในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะครูรุ้งจะย้ำเสมอว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากเพราะอะไรคะเพราะกฎของแรงดึงดูดเขาชอบแบบนั้นจักรวาลเขาชอบแบบนั้นค่ะคุณจักรวาลชอบความสุขค่ะจักรวาลชอบความสนุกค่ะจักรวาลชอบความตื่นเต้นค่ะจักรวาลชอบการขอบคุณค่ะจักรวาลชอบคนกตัญญูค่ะจักรวาลชอบคนที่มีความสุขค่ะจักรวาลชอบคนยิ้มเก่งๆโอเคไหมโอเคไหมชัดเลยครับคุณยาไวนีเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวโค้ชสรุปให้ฟังอีกนะคะจบแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวโค้ชสรุปให้ฟังนะคะ3หัวข้อนะคะคือ3เทคนิคพิชิตเป้าหมายโดยใช้กฎของแรงดึงดูดนะข้อ1คือคุณต้องตั้งเป้าหมายภายใน3เดือนนี้นะคะพร้อมกับคำถามว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายนั้น นะคะและทำ dream board ด้วยนะหารูปประกอบนะคะที่มัน เป็นผลลัพธ์อะที่คุณอยากได้เข้าใจใช่ไหมคะ ข้อ2ค่ะคือการหา mastermind ค่ะคือกัลยาณมิตรนะคะมาช่วย support ความคิดมาช่วยดูแลการมาเป็นลมใต้ปีกนะครูรุงชอบพูดโค้ชชอบคำนี้มากมาเป็นลมใต้ปีกพยุงกันขึ้นพยุงกันบิน นะโอเคไหม สิ่งที่3นะคะคือคุณต้องเชื่อมั่นในจักรวาลค่ะคุณไม่ต้องไปกังวลเลยว่าจักรวาลจะให้ฉันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะจักรวาลให้แน่นอนมันอยู่ที่คุณค่ะวันนี้ถ้าคุณเข้าใจแก่นของจักรวาลคือคุณต้องรู้สึกดี feel good มีความสุขยิ้มเก่งๆนะคะมองไปที่เป้าหมายคุณอ้ายฟิน มองไปทางไหนก็โอ้ยมีแต่คนยิ้มให้ฉันเงินมีเท่าไหร่ก็โอ้ยรู้สึกดีนะไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอสถานการณ์อะไรพระเจ้าหรือจักรวาลกำลังพิสูจน์คุณอยู่ค่ะว่าคุณคู่ควรที่จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า บางคนนะมีเงินในกระเป๋า100 ถอนหายใจ อ่ะคุณต้องปรับใหม่ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย100อ่ะมันแค่ตรงนี้แต่อีกไม่นานหรอกนะในนี้มันจะมีเป็นล้านๆเอาแบบนี้มากระแทกมันโอเคไหมโอเคไหม ขอบคุณคุณยาไวนีค่ะสรุปไว้ให้เรียบร้อยเลยนะข้อ3คุณต้องเชื่อมั่นในจักรวาลนะที่สำคัญคุณอย่าลืมใช้แก่นนะหรือหัวใจของการทำงานของกฎของแรงดึงดูดนั่นคืออารมณ์ feeling ที่คุณต้องรักษาระดับความสุขของคุณในทุกๆวันรักษาความสนุกในทุกๆวันเลยนะแล้วคุณนะคะจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์นะบางคนอย่างโค้ชดีกว่าโค้ชนะคะเกิดสิ่งมหัศจรรย์โดยการใช้กฎของแรงดึงดูดเพียงแค่1เดือนนะคะโค้ชสร้างรายได้7หลักจากกฎของแรงดึงดูดนะคะ 100% โค้ชไปเรียนหลักการทฤษฎีอะไรมามากมายนะคะเรียนให้เราเก่งเรียนให้เรามีพลังเรียนให้เรากล้าเรียนให้เราสู้เรียนให้เราบุกเบิกโค้ชเรียนมาหมดแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชรู้ทั้งหมดเลยมันง่ายขึ้นมากนะคะเมื่อเราเจอกฎของแรงดึงดูดคุณจงเชื่อนะคะว่าคุณทุกคนมีดีคุณเนี่ยคือคนพิเศษของจักรวาลค่ะคุณคือคนพิเศษของจักรวาลนะคะคุณคือคนที่ คุณคู่ควรนะที่จะได้ในเป้าหมายที่คุณอยากจะได้โอเคไหม100 บาทคือล้านบาทค่ะโค้ชใช่แล้วค่ะพี่รัตดาวันเชื่อค่ะเทหมดหน้าตักค่ะเย่เย่เย่พี่ดีดายาภาบอกฟังแล้วขนลุกมีพลังเลยนะเยี่ยมเลยพี่ยาไวนีบอกว่าขอบคุณโค้ชสิตามากๆครับและเหล่า mastermind ดีๆทุกท่านด้วยครับน่ารักมากเลยเห็นไหมเรามาเป็นลมใต้ปีกกันนะน้องหญิงยุ้ยบอกอ้ายฟิน เชื่อมั่นในจักรวาลใช่แล้วนะคะเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าวันนี้นะสิ่งที่โค้ชมาบอกคุณไม่ได้คิดจะมาเอาอะไรจากคุณโค้ชนาได้แล้วโค้ชอยากให้ทุกคนได้ด้วยนะคะในวันนี้นะโค้ชบอกเทคนิคเพิ่มอีกข้อหนึ่งละกันในกรณีที่บางคนมีหนี้มีสินแล้วรู้สึกว่าจะให้พี่รู้สึกดีได้ไงในเมื่อพี่มีหนี้อยู่นะคะวันนี้นะคะไม่ได้ให้พี่ เขาเรียกอะไรไม่ได้ให้พี่ ต้องเขาเรียกว่าอะไรเสแสร้งแกล้งทำแต่วันนี้นะคะปัญหาที่เรามีทั้งหมดจะจบลงได้นะคะถ้าพี่เปลี่ยนเส้นทางค่ะ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ให้พี่ลืมนะปัญหาแต่วันนี้การที่เรามีปัญหามาแล้วเราคิดได้แต่เรื่องเนี้ยเราออกจากตรงเนี้ยไม่ได้อะเราแค่เอาปัญหาเนี้ยกองไว้ข้างๆตัวค่ะไม่ได้ทิ้งนะเหมือนหมาอยู่ข้างๆกัน แต่เราไม่ได้มองโอเคไหมเราไปมองตรงอื่นแทนเราไปมองเป้าหมายใหม่แทนนะคะหยุดมองปัญหาและไปมองเป้าหมายใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสโอ้มีนี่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 เครียดโว้ยใบตังนี่มานี่มาคุณยิ่งดึงดูดนี่มาแต่กับการคุณมองหาว่าทำอย่างไรเราจะมีรายได้1 ล้านบาทภายใน3 เดือน คุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะหมดหนี้ไหมในกรณีบางคนมีหนี้ไม่ถึงล้านในกรณีบางคนมีหนี้10 ล้านถามว่าโค้ชเป็นคนมีหนี้ไหมมีค่ะแต่โค้ชเชื่อว่าไม่นานค่ะมันก็หมดไปนะเพราะเรารู้กฎของแรงดึงดูดโค้ชไม่เคยเครียดเลยเรื่องหนี้นะคะแต่เมื่อก่อนไม่เป็นนะแต่พอรู้จักครูรุ้งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ฟังไปทำสีผมไปมีโค้ชเป็นไอดอล พี่มิงน่ารักจังเลย พี่ปูสวัสดีค่ะ เยี่ยมยอดมากค่ะเอาไปทำนะเอาไปทำนะพี่เยาวนีบอกและผมจะส่งต่อสิ่งดีให้กับผู้คนเยอะๆครับเรามาเป็นคนโปรดของจักรวาลด้วยกันยินดีเลยค่ะ พี่ลิคุณลิกกี้มอไซค์บอกว่าเป้าหมายของผมขอกำไรเดือนละ 100,000 บาทก็พอปกติผมได้กำไรต่อเดือน 60,000 ถึง 70,000 บวก 70,000 บาทหักค่าใช้จ่ายขอให้เป็นจริงเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นโค้ชเชื่อมั่นว่าคุณลิกกี้เดือนนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอนคุณใช้หลักการโค้ชนะเราได้เรื่องราวดีๆมาบอกโค้ชนะคะสวัสดีค่ะคุณ thank you ชัด คุณรัชชนชัน อ่านยังไงนะ อ่านผิดขออภัยนะคะ นะคะโค้ชมั่นใจนะว่าสิ่งที่โค้ชบอกคุณไปมันเป็นอะไรที่ใช้ได้จริง แล้วมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย เพราะโค้ชเนี่ยกลั่นกรองมาให้คุณแล้วโค้ชเป็นคนที่เวลาบอกอะไรใครแล้วคนจะเข้าใจง่าย แล้วโค้ชหวังว่าสิ่งที่โค้ชปรารถนาดีทั้งหมดนะคุณจะได้รับมันไป และคุณได้ใช้มันเลย และคุณได้มีความสุขเลยอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณจะได้จากโค้ชนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนทั่วโลกเขาไขว่คว้าหากันค่ะ คือความสุข คุณได้แน่นอนนะ คุณได้มันเดี๋ยวนี้ด้วย โอเคไหมโอเคไหม อย่าลืมติดตามนะ คุณรัชชนจันทร์โอเค คุณรัชชนจันทร์ใช่ไหมคะ คุณรัชชนจันทร์โอเคนะคะ ยินดีต้อนรับมาช่วงโค้ชจะจบพอดี คุณไมซี่ใหม่ สวัสดีจ้า น้องใหม่ น้องใหม่ โค้ชจะจบคลิปพอดีเลย เดี๋ยวย้อนดูนะ โอเคไหมนะ เพื่อนโค้ชมารอนานแล้ว โค้ชก็ไลฟ์สดเพลินนะรักพวกเราทุกคนนะคะปรารถนาดีสุดหัวใจนะให้คุณมีชีวิตที่ดีให้คุณเป็นตำนานของลูกคุณให้คุณเป็นตำนานของครอบครัวคุณให้คุณเป็นตำนานของลูกศิษย์คุณให้คุณเป็นตำนานของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณอยากได้นะคะรักและปรารถนาดีจริงๆคุณบอลเคลียร์บอกรวยรวยรวยคุณยานีไว้บอกเชื่อมั่นสุดๆครับน้องอ้อมบอกว่ามีความสุขตลอดที่ได้ยินเสียงโค้ชว้าว สุขใจนะคะ love you ทุกคนนะ วันนี้ส่งทุกคนไปทำภารกิจชีวิตนะคะภารกิจที่มีความสุขและสนุกนะคะยิ้มกับทุกๆสิ่งนะคะไม่ว่าพระเจ้าจะพิสูจน์อะไรเรามาจงยิ้มแล้วบอกว่า แม่จะพิสูจน์ฉันละสิ โอเคไหมแม่จะพิสูจน์ฉันละสิไม่หวั่นไหวหรอกนะรู้แหละว่ามาพิสูจน์ยังไงก็มั่นใจว่าไปถึงอยู่แล้วโอเคไหมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นโอเคนะ love you ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลยขอบคุณนะจ๊ะน้องคองขอบคุณนะน้องไม้เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะลูกนะน้องอ้อมขอบคุณนะคุณบอลเคียร์ขอบคุณค่ะพี่ยาไวนีขอบคุณค่ะคุณรัชชนจันทร์ขอบคุณนะคะเดี๋ยวโค้ชไปแล้วนะคุณลิกกี้มอไซค์ลิกกี้